เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับอยู่กับผมอาจารย์โอมกับเกม Hero Adventure Road to Passion ใน part ที่ ยี่สิบหก แล้วนะฮะ part ที่แล้วนะครับแหมนะเมืองแมลงปอนะจับภรรยาของเราไปนะฮะเราก็ไปช่วยเหลือออกมาให้ได้ครบทุกคนเลยนะหลังจากช่วยเสร็จปั๊บก็มาตะเวนนะฮะปราบเจ้าสำนักนะครับทั้งสี่สำนักหลักนะครับลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราชนะหมดแล้วแบบนี้นะครับใน part นี้ผมเลยมองว่าเราจะไปลุยกันในงานประชันหนึ่งในใต้หล้านะฮะยอดเขาแห่งการชิงชัยมาดูกันสิว่าผมจะสามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของยุทธภพได้หรือไม่นะครับผมไปรับชมกันต่อครับผมก่อนอื่นที่เราจะไปไหนนั้นนะครับผมว่าผมกลับเข้าไปหาท่านอาจารย์ <laughs> อารามฉีฟ้าก่อนนะฮะ หุยหยวน อาจารย์หุยหยวนนี่ เราน่าจะแลกเอาของในตัวเขาออกมาได้ พวกยาทั้งหลายแหละ เอาออกมา ผมต้องการยาฮะเรื่องของเรื่อง เอาอะไรให้เขาดี ของม่วงที่อยู่ในตัวเราเยอะมากเลย นะแลกไป อาวุธอู้ สามชิ้นก็ได้แล้วเหรอขอบคุณครับ แลกยาออกมาก่อนฮะ เผื่อจำเป็นได้ใช้นะ โอเคนะฮะ อืมตอนนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าผมจะไปที่ ผาทะเลหมอกก่อนหรือว่า จะไปยอดเขาแห่งการชิงชัยเลยเออไปผาทะเลหมอกก่อนแล้วกัน เพราะว่า อ่ายอดผาแห่งการชิงชัยเนี่ยยอดเขาแห่งการชิงชัยมันไม่สามารถที่จะ landing ลงได้นะ ตรงนี้มัน landing ลงได้ฮะ ไปน้ำตกแล้วเดินออกมาหนึ่งรอบนะก็เจอแล้ว เดินออกไป นี่ไงผาทะเลเมฆโอ้ไม่ใช่ผาทะเลหมอกผาทะเลเมฆนะ อ๋องไฉไม่ใช่ว่าท่านควรจะ ควรจะตายไปแล้วในตะวันออกเฉียงใต้สวี่น้องรัก เจ้าทิ้งความประทับใจอันลึกซึ้งไว้ให้ข้าจริงๆหยุดพูดจาไร้สาระท่านก่ออาชญากรรมด้วยการก่อกบฏเป็นความผิดไม่อาจให้อภัยได้วันนี้ข้าจะปิดชีพท่านที่นี่แหละ ความผิดฐานก่อกบฏ ฮ่องเต้องค์นี้สมคบคิดกับใครกันดินแดนนี้ยังเป็นดินแดนของซาโออยู่ไหม เจ้ายังเป็นข้ารับใช้ของซาโออยู่ไหมซาโอคือใครวะ นี่คือเหตุผลที่ท่านมาหาข้าเพื่อจะบอกเรื่องนี้เหรอ ไม่ข้ากำลังคิดเกี่ยวกับประเทศและราชวงศ์มีบางอย่างที่ข้าอยากขอให้น้องชายที่รักทำใช้คำพูดหลอกลวงผู้อื่นข้ารู้ความทะเยอทะยานของท่านดีกว่าใคร น่าเสียดายหลังจากเหตุการณ์ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ข้าไม่สามารถต่อสู้เพื่อโลกได้อีกต่อไปแล้วแต่เจ้าแตกต่างเจ้าจะไม่สามารถปฏิเสธข้อเสนอของข้าได้ มาฟังกันว่าท่านจะพูดถึงเรื่องอะไร ไม่ต้องรีบร้อน เจ้าคงจะมีคำถามมากมายเกี่ยวกับข้าและสถานีข่าวเวหา โปรดถามมาเลยในวันนี้ ข้าจะตอบทุกคำถามของเจ้าทั้งหมด องค์ชายไฉนะฮะ อ๋องไฉนั่นเอง ก็ได้ มาฟังสิ่งที่ท่านอยากจะพูดกัน คือเราคิดว่าเขาน่าจะตายตอนที่เราไปปราบภาคตะวันตกเฉียงใต้ที่โดนจับไปประหารแล้วใช่ไหมอืมยังรอดอยู่นะ ไม่ธรรมดา อ่า ถามอะไรดี ถามต้นกำเนิดของศาลาสดับวายุ อืม สถานีข่าวเนี่ยใช่ไหม ไหนลองดูซิ ในราชสำนักนี้มีระบบที่เรียกว่าฟงเหวินโจซื่อ ซึ่งมีความหมายว่าข้าราชการที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาสามารถนำข้อมูลที่ได้ยินมาโดยบังเอิญมาเสนอให้กับขุนนางได้ ดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากในสังคมที่อาศัยการขายข่าวสารเพื่อหาเลี้ยงชีพล่ะ การได้ยินข่าวสารจากที่ต่างๆนั้น ยากที่จะตรวจสอบความจริง ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ปลอดภัย กลัวว่าจะถูกศัตรูทางการเมืองใส่ร้ายและถูกฟ้องร้อง ในที่สุดสถานการณ์ในราชสำนักจึงกลายเป็นความยุ่งเหยิงที่ทุกคนต่างฟ้องร้องและถูกฟ้องร้องกัน หลายปีต่อมาราชสำนักได้ยกเลิกระบบฟงเหวินโจซื่อ ทำให้กลุ่มคนที่เคยขายข่าวสารไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ ดังนั้นข้าจึงรวบรวมผู้ใต้บังคับบัญชาและจัดตั้งฟงเหวินไฉ ข้าสั่งให้พวกเขายังคงสืบข่าวสารอยู่ แต่ไม่ต้องรายงานต่อราชสำนักอีกต่อไป แต่จะรวบรวมข้อมูลไว้ที่ข้าแทน มีอะไรอีกไหมที่ท่านอยากจะรู้ จุดประสงค์ในการก่อตั้งล่ะ จุดประสงค์ในการก่อตั้งฟงเหวินไฉของข้าก็เพื่อปกป้องตัวเองในราชสำนักมีการจับตามองข้าในฐานะสมาชิกของราชวงศ์เก่าอย่างใกล้ชิด ข้าไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใคร แต่ก็ไม่สามารถขาดความระมัดระวังต่อผู้อื่นได้เช่นกัน ก็คืออ๋องไฉเนี่ยคือเป็นองค์ชายจากราชวงศ์ก่อน แล้วก็ราชวงศ์เนี้ยฮ่องเต้องค์ปัจจุบันที่โดนจับไปเนี่ย ที่โดนรอบรอบปลงพระชนเนี่ย น่าจะปราบดาภิเษกขึ้นมาแล้วอ๋องไฉก็เป็นองค์ชายจากราชวงศ์เก่าก็ ก็คือไม่ให้ได้เป็นฮ่องเต้แต่ยังเป็นอ๋องอยู่ก็เลยไล่ไปอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ไปอยู่ที่กันดารกันดารอะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนั้นนะฮะ เออ แต่ก็แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นอ๋องจากราชวงศ์เก่าไง คนที่จงรักภักดีก็อาจจะยังมีอยู่ใช่ไหม การก่อกบฏก็อาจจะเป็นไปได้ตลอด ฉะนั้นก็เลยโดนหวาดระแวงตลอดแหละ ไม่ใช่อยู่ง่ายนะฮะ พวกนี้ ปัจจุบันฟงเหวินไฉเติบโตขึ้นมาก หน้าที่ของฟงเหวินไฉได้ยกระดับขึ้นสู่การรวบรวมข่าวกรองจากประเทศเพื่อนบ้าน และการสอดส่องความเคลื่อนไหวของกลุ่มอิทธิพลต่างๆในยุทธภพ แม้ข้าจะเป็นเพียงเชื้อพระวงศ์สายนอก แต่พระบรมวงศานุวงศ์องค์ก่อนทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อข้าอย่างล้นเหลือ การกระทำของข้าในครั้งนี้เป็นเพียงการทุ่มเทสุดความสามารถเพื่อปกป้องบัลลังก์ของพระองค์เท่านั้น มีอะไรอีกไหมที่ท่านอยากจะรู้ เออ ถามว่าถ้าพูดถึงนะสถานีข่าวนะ คือผมต้องขอบคุณอ๋องไฉนะ เพราะว่าหลายๆอย่างในเกมนี้ตั้งแต่ part แรกจนถึง part เนี้ยนะฮะผมใช้สถานีข่าวเยอะมากนะฮะได้ข้อมูลข่าวสารต่างๆมาจากสถานีข่าวเยอะมากเลยนะก็ต้องขอบคุณนะอ๋องไฉนะ เจ้าหลบหนีโทษประหารไม่ได้อย่างไรเอออันนี้น่าสนใจว่ะหนีมายังไงวะ หนีเหรอไม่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 ข้ามีมีอะไรต้องหนีหรอกพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณจอมยุทธน้อยสวีที่ช่วยเหลืออย่างมาก ท่านหมายถึงอะไรอ่ะ แม้ว่าข้าจะเป็นเพียงอ๋องที่มาจากตระกูลนอกแต่ข้ายังเป็นอ๋องที่สืบทอดตำแหน่งตามเชื้อสายหากเจ้าต้องการประหารชีวิตข้าย่อมต้องได้รับพระราชานุญาตจากฮ่องเต้เสียก่อนแต่ชะตากรรมของอดีตฮ่องเต้ที่เสด็จไปล่าสัตว์ทางตอนเหนือ สวีน้องของข้าน่าจะย่อมรู้ดีกว่าข้าเสียอีก ใช่ฮะฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว หลังจากที่อดีตฮ่องเต้สวรรคตอ๋องคังและอ๋องฉีก็ต่างแย่งชิงขึ้นบัลลังก์ราชวงศ์เจ้าก็มีแต่ชื่อเท่านั้นเจ้าคิดว่ายังจำเป็นต้องยึดติดกับความผิดในอดีตของข้าอีกหรือไง อ๋อคือต้องการการสนับสนุนอ๋องคัง กับอ๋องฉีเนี่ยก็คืออยากเป็นฮ่องเต้ทั้งคู่ก็เลย ปล่อยออกมาเพื่อที่จะเอามาคานอำนาจถ้าอ๋องไฉอยู่กับใครคนนั้นก็จะมีอำนาจมากขึ้นเออประมาณนั้นละมั้ง แล้วแม่ทัพหารล่ะท่านปล่อยท่านไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ แม่ทัพหารเขาเป็นคนมีความสามารถแต่ก็น่าเสียดายเช่นเดียวกับเย่เผิงจูเขาเป็นคนที่มีความจงรักภักดีเกินไปหากเป็นข้าข้าคงตั้งตนเป็นอิสระก่อตั้งฝ่ายของตัวเองที่ท่าเรือป่าหงไปแล้วบางทีข้าอาจจะได้แย่งชิงบัลลังก์กับอ๋องคังอ๋องฉีและยึดแผ่นดินมาเป็นของข้าก็ได้นะ แต่นั่นไม่ควรเป็นสิ่งที่เจ้าต้องกังวลเขายังมีชีวิตอยู่และสบายดีสีหน้าของเขาเมื่อเขาตอนปล่อยข้าน่าสนใจมากและเจ้าก็ควรเห็นด้วยเช่นกันนะ อะไรวะ ข้าควรจะฆ่าเจ้าก่อนแล้วค่อยบอกเจ้านะ หัวข้อนี้ค่อนข้างน่าเบื่อเรามาพูดถึงเรื่องอื่นกันดีกว่า ถามจึงจุดมุ่งหมายเออ นัดเรามาทำไมณบัลลังก์มังกรสิ้นองค์จักรพรรดิลมหายใจสุดท้ายยังไม่จางหายบัดนี้สองราชบุตรแย่งชิงบัลลังก์กันวอดวายฝ่ายสงครามภายในพันรุกโชน อาณาจักรยิ่งใหญ่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนโดยอ๋องคังและอ๋องฉีแล้ว ตั้งแต่กองทัพเยี่ยนถอยออกไปคนทั่วไปก็สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้เพียงระยะหนึ่งแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสงครามกำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้งทหารและประชาชนทั่วไปยังต้องมารับผลกระทบนี่ด้วย ข้าได้รับความโปรดปรานอย่างมากจากอดีตฮ่องเต้ผู้ล่วงลับไปแล้วและข้าไม่สามารถตอบแทนมันได้แม้ว่าข้าจะแตกเป็นชิ้นๆก็ตามและเมื่อว่าความพยายามตลอดชีวิตของอดีตฮ่องเต้ผู้ล่วงลับกำลังจะถูกทำลายโดยคนรุ่นหลังและประเทศจะไม่ใช่ประเทศข้าเสียใจมาก เก็บคำพูดหลอกเด็กของเจ้าไปซะ ประเทศนี้เดิมทีเป็นบ้านเกิดของตระกูลไฉดังนั้นข้าจึงอยากรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง แล้วท่านก็มาหาข้าเพียงอยากจะบอกข้าว่าท่านเสียใจแค่ไหนงั้นล่ะ ข้ากำลังจะเข้าประเด็นแล้ว บัลลังก์ขององค์ชายทั้งสองนั้นได้มาอย่างไม่ชอบธรรมหากปล่อยไว้เกรงว่าผู้คนจะลุกฮือขึ้นในภายภาคหน้าสิ่งสำคัญอันดับแรกคือการโน้มน้าวทั้งสองให้สละบัลลังก์ชั่วคราว ถ้าข้าขอให้เขาสละบัลลังก์เจ้าจะสามารถเป็นฮ่องเต้ได้หรือไม่ ใครก็ตามที่พบตาประทับจักรพรรดิก่อนคือผู้ถูกลิขิตให้เป็นฮ่องเต้แห่งสวรรค์ที่แท้จริงโดยวิธีนี้ไม่เพียงแต่ถูกต้องตามกฎหมายและยุติธรรมเท่านั้นแต่ยังให้คำอธิบายแก่ผู้คนได้ด้วย สวี่น้องรักเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชะตากรรมของประชาชนเพื่อขอฝากไว้กับเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ทำไมท่านถึงคิดว่าข้าจะยอมรับข้อเสนอของท่านกันนะ น้องรักตอนนี้เจ้ามีชื่อเสียงไปทั่วล่าองค์ชายทั้งสองย่อมหมายหัวในตัวเจ้าไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะรอให้ความตายมาถึงโดยไม่ทำอะไรงั้นหรือ ข้าไม่สามารถให้คำตอบกับท่านได้ในตอนนี้ข้าต้องการเวลาเพื่อไตร่ตรองอะนะ อืมขอให้น้องสวี่น้องชายที่เคารพจงระมัดระวังตัวให้ดีเถิด โอ้ ก็คือให้ไปที่พระราชวังนะฮะเพื่อ โน้มน้าวนะฮะให้ฮ่องเต้ทั้งสองพระองค์สละราชบัลลังก์ซึ่งผมมองว่าเป็นไปได้ยากมากนะฮะ ลองนึกดูสิว่าคนเราอ่ะมันขึ้นไปอยู่บนบัลลังก์แล้วจะให้สละให้ลงมามันเป็นไปไม่ได้ป่าวะ แต่ก็นะสองคนนี้ก็เป็นคนที่ขึ้นไปอยู่บนบัลลังก์โดยไม่ชอบธรรมจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเราจะทำอะไรได้ในอีกเรื่องหนึ่งนะฮะโอเค นะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราไปยอดเขาแห่งการชิงชัยก่อนดีกว่าแต่ก่อนจะไปนี่ผมขอฝากหลิงเมิ่งเตี๋ยเข้าไว้ในบ้านก่อนนะในบ่อน้ำตอนนี้ไม่เหลือใครเลยฮะ โอ้โห นี่ผมต้องไปกามเก็บเมียเมียเข้ามาไว้ในคอลเลกชันใหม่เหรอเนี่ย แล้วไปอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้โอ้ตายตาย โอเคเจอใครก็เดี๋ยวเอ้ยใกล้ๆนี่มีคนนึงนี่หว่า เดี๋ยวก่อนซิวิชีอันฮ่องเต้มีพระราชโองการแต่เจ้าจะมาหา ฮ่องเต้องค์ไหนกันล่ะ เจ้ากล้าดียังไงปัจจุบันมีองค์ฮ่องเต้มังกรที่แท้จริงเพียงคนเดียวเท่านั้นนะจะมาหานั่นคือฮ่องเต้เจี้ยนเหยียน เจี้ยนเหยียนคือใครวะ ก็ได้ก็ได้องค์ฮ่องเต้มีรับสั่งว่ายังไง องค์ฮ่องเต้มีพระราชโองการเนื่องด้วยองค์ฉีและเลยจริยธรรมระหว่างเจ้านายและขุนนางทั้งยังอุกอาจก่อการกบฏข้ามิอาจทนเห็นเหล่าไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ผู้บริสุทธิ์ต้องทนทุกข์ในยามสงครามอีกต่อไปดังนั้นข้าขอออกคำสั่งให้สวีชีอันลอบเข้าไปยังพระราชวังท่องเที่ยวและสังหารเจ้าผู้ทรยศเสียเพื่อเป็นการปรามเหล่าผู้คิดคดคนอื่นๆนะเจ้ามาฮอ ราชโองการได้ประกาศแล้วสวีชีอันจะยอมรับราชโองการหรือไม่ฮอ เจ้าจะยอมรับราชโองการของเต้เจี้ยนเหยียนหรือไม่ ไม่รับเว้ย อืมนานแล้วนะที่ไม่เจอคนมีความกล้าหาญเช่นนี้ดังนั้นเจ้าควรจะขอให้โชคดีเถอะ ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปวังเพื่อให้มันสละราชบัลลังก์อยู่แล้วแต่ก่อนอื่นใดนะฮะผมจะลุยยอดเขาแห่งการชิงชัยโอเคไปฮะยอดเขาแห่งการชิงชัย ผู้มาเป็นใครมาที่นี่มีธุระอันใด ข้าสวิชีอันได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานบนยอดเขามาลองเงิน ข้าสวิชีอันได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานบนยอดเขาแห่งการชิงชัยครั้งนี้นะ มา ไม่ใช่ว่าเป็นงานชุมนุมของยุทธภพเหรอทำไมมีคนน้อยจังเลย ทุกคนที่นี่ล้วนเป็นสุดยอดฝีมือการที่ทุกคนมารวมตัวกันในที่แห่งนี้ถือเป็นงานชุมนุมใหญ่ที่หาได้ยากยิ่งแล้ว นอกเหนือจากสวีชีอันแล้วทุกคนที่นี่ประลองกันเพื่อชิงตำแหน่งหนึ่งในใต้หล้ามานานหลายทศวรรษแล้วแต่ยังไม่มีข้อสรุป ข้าหวังว่าการเข้าร่วมของเจ้าในครั้งนี้จะเป็นตัวแปรที่นำความแตกต่างมาสู่การประลองในครั้งนี้นะ ขอถามว่าจะเริ่มประลองกันอย่างไร ตราบใดที่คนใดคนหนึ่งสามารถเอาชนะทุกคนที่นี่ได้ก็จะเป็นที่ยอมรับว่าเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งในใต้หล้า ง่ายอย่างนั้นเลยเหรองั้นเริ่มเลยข้าเราไม่ไหวแล้ว สวีจีอันให้ข้าทดสอบความสามารถปัจจุบันของเจ้าก่อน โอ้มารกระบี่มาก่อนเลยอุ้ย เฮ้ยโอ้โห แล้วตีอย่างแรง ผมต้องผมต้องปั๊มเลือดว่ะไม่ได้อ่ะไม่ปั๊มไม่ได้ โอ้โหแล้วตีแรงมากฮะ นี่ขนาดว่าผมใส่เกราะเทพมาด้วยนะเนี่ย แน่นอนว่าลูกศิษย์เหนือกว่าอาจารย์ข้าจะคอยดูเจ้าจากข้างสนามแล้วนั้นแหละ ข้าสูญเสียความปรารถนาในชื่อเสียงและโชคลาภไปนานแล้วและมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อชี้แนะคนรุ่นใหม่สวีจีอันข้าขอดูฝีมือที่แท้จริงของเจ้าหน่อยสิ อ่าไหนอะ มีไหมฝีมือที่แท้จริงขอดูดิ ยิงก่อนเลยนี่สตันเฮ้เฮ้โอ้โหสตันได้ แต่ทำอะไรต่อได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งฝ่ามือมวลชน อ่า ทีนี้ โอ้โหดู skill กระจอกงอกง่อยเกินไปหรือเปล่าเรา skill บางเหลือเกินโอ้โหไม่ตาย ไม่ตายไม่เป็นไร ไม่ตายไม่เป็นไรซ้ำ ซ้ำโอเค อ่า คนต่อไปนี่แหละปัญหา ฉงหยางซื่อเนี่ยน่ากลัวฮะ อ่าผมต้องเปลี่ยนกำลังภายในว่ะ ผมอาจจะต้องใช้ตายและเกิดอันไหนวะที่มันมีตายและเกิด อันนี้ป่ะ โอเค เพราะว่าฉงหยางซื่อเองนี่มันเป็นตัวที่เถื่อนมากนะฮะพูดตรงๆอื้อหือดูดิ ตีไม่เข้า มันตีไม่แรงนะแต่ว่าผมโดนกระแทกสวนมานี่ไส้แทบแตกเหมือนกันนะ ฝ่ามือโอเค วู้ โหทีเดียวน็อกแต่ว่าดูตัวผมนี่ครับเลือดแตกเกือบหมดอ่ะ ผลต่อไปครับ เจ้าจะไม่ทำให้ผู้เฒ่าผิดหวังจริงๆอนาคตของยุทธภพเป็นของเจ้าคนรุ่นหลังแล้ว คนต่อไปนี่คือเจ้าอาวาสหุ้ยหยวนนะไอ้นี่เนี่ยน่ากลัวสุดนะฮะ เก่งมากครับอึดตัวนี้อึดมาก ผมกำลังนึกอยู่ว่าอ่าผมยิงดัชนีเอกสุริยันใส่ก่อนแล้วกันสตันได้ไหมไม่ตันว่ะ ถ้าไม่ตันแบบนี้ผมกินยาก่อนเลย โอ้โหดีนะว่าฝ่ามือแรก ผมบล็อกได้ ผมจะบล็อกฝ่ามือแรกได้เสมอนะฮะแต่อู้สวนมาเป็นไงฝ่ามือไรผู้เปรียบเย้น็อกหนึ่งอู้แต่ว่าเลือดจะหมดกินยาก่อน โอ้โหตี ตีตีดัชนี เอกสุริยัน stun ไหมไม่ตัน stun ดิไม่ตันเลยเนี่ย อ่า โอ้โห damage เบาอย่างกระปุยนุ่น ทาลาหยด อุ้ยทีเดียวน็อก เดี๋ยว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  อ่าผมต้องเป็นต้องใช้ ulti แล้วใช่ไหมเก้าทารารวมเป็นหนึ่ง แรงไหมเก้าร้อยโอ้โหโคตรเบา เบาเกิน ฝ่ามือมวลชน อีกทีหนึ่งเย้ ตายแล้วชนะครับ วู้ชนะผู้หยวนได้นะฮะโหแล้วเจ้าอาวาส ไอ้เจ้าอาวาสวัดหลินหลางนี่เก่งแน่เลยว่ะ ดีแล้วดีแล้ว ผู้มีฝีมือสูงส่งกับอ่อนแอถึงเพียงนี้ข้ารู้สึกเดียวดายเหลือเกินบนจุดสูงสุดนี่ ข้าควรทำอะไรต่อไปดีนะ สวีจีอันสหายข้าผู้เหยาจื่อมันจะเอาเลยเปล่าวะ เรื่องที่ค้างคามาหลายสิบปีในที่สุดก็ได้ข้อสรุปในวันนี้ ยินดีด้วยสวีจีอันสหายข้าเจ้าคือหนึ่งในใต้ล่าอย่างแท้จริงแล้วเอ้า ชนะแล้วเหรอ ฉายาหนึ่งในใต้ล่านี้ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนคลั่งไคล้และกลายเป็นความหลงใหลในหัวใจของใครหลายๆคน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีผู้คนมีความสามารถมากมายแต่ก็ไม่มีใครสามารถดำเนินชีวิตสมกับตำแหน่งหนึ่งในใต้ล่าได้ เด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งไม่มีใครรู้จักโผล่ออกมาจากที่ไหนสักแห่งและปัจจุบันยืนอยู่บนยอดเขาสูงที่ไม่อาจเอื้อมถึงได้ สมควรอย่างยิ่งกับฉายาหนึ่งในใต้ล่าและเจ้าได้กลายเป็นตำนานบทใหม่แห่งยุทธภพนี้แล้ว เอ้าจบได้เลยฮะ แต่ว่า ผมจะยังไม่จบนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ฮ่องเต้ในแผ่นดินมันมีสองคนเนี่ย นะครับมันมี มันมีอะไรค้างคาใจถ้าผมจบโดยการเป็นหนึ่งในใต้ล่าแล้วเนี่ยมันก็เหมือนแบบผมเข้าสู่ยุทธภพแล้วผมไม่สนใจบ้านเมืองที่แท้จริงใช่ไหมฉะนั้น ผมต้อง กำจัดฮ่องเต้ทั้งสององค์นี้ก่อนนะฮะแล้วใครจะได้เป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปค่อยมาว่ากันฉะนั้นเราไปท่องยุทธภพกันต่อเลยเย้ โอเคทีนี้นะฮะก็ น่าจะ ไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเอาไว้ต่อกันที่ part ต่อไปนะ part นี้ก็สั้นๆนะฮะก็คือเราไปคุยนะฮะเกี่ยวกับความจริงนะครับของอ๋องไฉที่รอดมาจากการถูกประหารได้อย่างไรและ เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่ฮ่องเต้ทั้งสองพระองค์นี้ขึ้นครองบัลลังก์นะคนหนึ่งอยู่หลินอันอีกคนหนึ่งเมืองอยู่เมืองต้าเหลียงนะครับวังก็มีสองวังนะฮ่องเต้ นะครับ ไม่น่าจะมีสองคนในแผ่นดินเดียวได้นะครับเสือสองตัวยังอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เลยนะครับผมก็เอาไว้ติดตามกันต่อ part ต่อไปแล้วกันนะฮะผมจะไปให้ฮ่องเต้ทั้งสองพระองค์สละราชบัลลังก์ได้ไหมและใครจะขึ้นเป็นฮ่องเต้ที่รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้ก็ไว้ติดตามชมกันใน part ต่อไปแล้วกันวันนี้อาจารย์โอมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมแต่ก่อนจะจากกันไปฝากเลยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AOMSENSEI ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์วิดีโอใหม่ๆของช่อง AOMSENSEI อยากสนับสนุนช่องนะครับสามารถที่จะกด Super Chat Super Thanks Super Sticker นะครับเข้ามาสนับสนุนกันได้หรือว่าจะสมัครสมาชิกช่องก็ได้เริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักของช่องของเราให้ใช้งานกันด้วยนะครับผมวันนี้อาจารย์โอมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม